คุณผู้ชมคะช่วงเวลาสัมภาษณ์พิเศษในรายการในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่อยากจะให้คุณได้ รับทราบเกี่ยวกับโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเราไมกิงของเราได้ทรงงานเพื่อประโยชน์เพื่อปวงชนชาวไทยมาตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์มาค่ะกับท่านเลขาธิการค่ะสำนักงานกปร.ท่านคะท่านเลขาคะโครงการที่หลายคนอย่างตัวเปิ้ลเองเนี่ยเปิ้ลทราบว่าโครงการในพระราชดำริเนี่ยมี 4,000 กว่าโครงการมาถึงโครงการหลวง
ครับ
เหมือนกันไหมคะโครงการหลวงโครงการในพระราชดำริเนี่ยค่ะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะโครงการหลวง
จริงๆแล้ว
แล้วก็ทราบว่ามีเป็นเส้นทางให้ไปเที่ยวด้วยค่ะ
ใช่ครับโครงการหลวงก็คือโครงการที่อยู่ในเฉพาะภาคเหนือที่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยภูเขาที่อยู่บนยอดเขาต่างๆของภาคเหนือ
ค่ะ
ก็จะมีชื่อโครงการหลวงโครงการหลวงนี้มันกระจายอยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ
นะฮะในที่เส้นทางต่างๆที่เราบอกว่าเรามีทั้งถึง38เส้นทางในการที่จะนอกจากโครงการที่จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแล้วมันมีทั้งความสวยงามมันมีเสน่ห์ในตัวแต่ละที่เนี่ยเราก็คัดเลือกขึ้นมาเพื่ออยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยไปศึกษาไปเรียนรู้แล้วก็ไปเที่ยวกันด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะอย่างเช่นภาคเหนือก็แน่นอนนะสำคัญอย่างโครงการหลวงดอยอ่างขางเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินเคยได้ฟังมาตลอดว่า
อืม ค่ะ
ดอยอ่างขางเนี่ยใช่ไหมฮะอากาศจะหนาวเย็น
ค่ะ
ตลอดเวลา
ค่ะ
เราอยู่เนี่ยเดือนมีนาเมษาข้างล่างร้อนๆเนี่ยพอขึ้นไปบนดอยอ่างขางแล้วก็เย็นสบายดีและณวันนี้ผมคุยได้เลยเพราะว่าพอดีผมประชุมกับทางโครงการหลวงบ่อยว่าขณะนี้ที่โครงการหลวงเนี่ยเขาได้มีปลูกต้นซากุระและดอกซากุระบานแล้ว
ค่ะ โอ
เขาโชว์ได้เลยว่าดอกซากุระบานที่โครงการหลวง
้ ค่ะ
ก็ไปเที่ยวไปชมได้ซึ่งอากาศเย็นสบายดีมากครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นอย่างเช่นดอยตุงเนี่ยเคยได้ยินไหม
โอ้ยดอยตุงนี่เปิ้ล ยังไม่มีโอกาสเลยท่านเลขาค่ะแล้วก็มีแฟนรายการบอกว่าสวยมาก
ครับ
ที
ดอยตุง่เนี่ยโอ้โหเขาฟื้นฟูจากป่าที่ถูกทำลายเนี่ยฮะให้กลับฟื้นขึ้นมาอุดมสมบูรณ์ก็โดยการปลูกเน้นปลูกป่าสร้างชุมชนให้เข้มแข็งให้มาเข้าใจแล้วเขาสร้างสวนดอกไม้สวยมากสวยมากอย่าง
ค่ะ เจ็ดที่เป็นไร่ฝิ่นใช่ไหมคะท่านใช่จากไร่ฝิ่น
จากไร่ฝิ่นเนี่ยกลายมาเป็นทั้งป่ากลายเป็นทั้งสวนดอกไม้กลายมาเป็นทั้ง
ค่ะ
ต้นกาแฟให้กับชาวบ้านที่ทำอาชีพได้สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้
ค่ะ ค่ะอยู่ทั้งหมดเป็นอยู่ทางภาคเหนือหมดเลยหรือเปล่าคะโครงการหลวงที่38เส้นทางเนี่ยท่าน
อ๋อ ไม่เฉพาะโครงการหลวงนี่อยู่ภาคเหนือแต่จริงๆแล้วในเส้นทางการศึกษาดูงานของโครงการพระราชดำริแล้วเรามีอีกมากมายอย่างภาคกลางเนี่ยคนอยู่กรุงเทพเนี่ยเขาก็ชอบไปอย่างเคยได้ยินเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ค่ะ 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 โอ้ดังมาก
ที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ในช่วงเดือนธันวาเนี่ยเขาจะปลูกดอกทานตะวันแล้วออกมาสวยงามมากคนกรุงเทพก็ไปเที่ยวไปถ่ายรูปกันเต็มไปหมดอันนี้ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพไปก็ประมาณชั่วโมงครึ่งหรืออีกอันคือเขื่อนขุนด่านปราการชนที่จังหวัดนครนายกฮะพระองค์ท่านตั้งพระราชทานชื่อเลยเขื่อนขุนด่านปราการชน
ค่ะ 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 ชื่อเพราะจังค่ะ เขื่อนทุกเขื่อนหรือว่าชื่อทุกชื่อเนี่ยเป็นชื่อที่พระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งด้วย
ใช่ครับเขื่อนสำคัญท่านจะพระราชทานนามให้
โอ้โห
นะฮะที่ทาง หน่วยงานขอพระราชทานนามไป
ค่ะค่ะ
ท่านก็จะตั้งนามให้นะฮะอันเนี้ยของภาคกลางก็ใกล้ๆก็มีเยอะนะฮะในที่เป็นแม้แต่ภาคใต้ก็มีฮะโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชท่านก็พระราชทานชื่อว่าเขื่อนเนี่ยอุทกวิภาคประสิทธิ์
โห
ใช่ไหมอุทกวิภาคซึ่งมีคำแปลชัดเจนว่าเป็นเขื่อนที่กั้นน้ำตอนนั้นกั้นเพื่อให้น้ำเค็มเนี่ยมันลุกล้ำเข้ามาในขณะเดียวกันน้ำจืดลงมาเนี่ยก็เก็บน้ำจืดไว้ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะโครงการเพราะนั้นในทุกพื้นที่มีหมดแล้วก็เป็นที่ที่เหมาะสมที่จะเข้าไปท่องเที่ยวเข้าไปศึกษาเข้าไปดูงานแล้วก็ให้เห็นเป็นตัวอย่างที่จะเรียนรู้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
ที่ท่านพูดทั้ง38เส้นทางเนี่ยเพราะโครงการหลวงที่ทางภาคเหนือแล้วก็ทุกแห่งของประเทศไทยเนี่ยคนประชาชนชาวไทยไปเที่ยวได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับเราจัดให้ไปเที่ยวแล้วเราเน้นว่าให้ไปเที่ยวเลยครับเพราะว่าการไปเที่ยวเนี่ยในโครงการเหล่านี้มันไม่ใช่เที่ยวดูความสนุกสนานอย่างเดียวแล้วมันได้สาระด้วย
อ๋อ ค่ะ
มันได้ความรู้จากองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นยิ่งเป็นนักเรียนเยาวชนนักศึกษาเนี่ยแทนที่เขาจะเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าเรียนในห้องนั่งฟังเบื่อไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ น่าเบื่อนะ
น่าเบื่อน่าเนี่ยไปเนี่ยที่เดียวเนี่ยที่ผมมีศูนย์ศึกษากับอ่าวคุ้งกระเบนไปเดินป่าชายเลนเนี่ยฮะ
ค่ะ
2 ชั่วโมงเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าป่าเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงมันร่มรื่นยังไงมันเย็นสบายยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นต้นแล้วในระหว่างเดินเนี่ยเราก็มีป้ายสื่อความหมายอธิบายอีกว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเพราะเวลานักเรียนไปเรียนเนี่ยจะชอบอย่างนี้มากกว่าชอบมากกว่าเรียนในห้องที่นั่งฟังครูบรรยายไป
ค่ะ ใช่เปิ้ลก็ชอบ
เพราะฉะนั้นเราก็ส่งเสริมอย่างเงี้ยฮะเราก็ส่งเสริมประสานให้ไปเที่ยวในทุกพื้นที่ซึ่งใกล้ที่ไหนอย่างที่ผมเรียนแล้วจริงๆแล้วโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยมีทุกจังหวัด
ค่ะ
นะฮะสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้ครับ
คุณก็ไปเที่ยวได้เลยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะวันที่2ถึง4ค่ะที่ดอยอินทนนท์แน่นอนละค่ะ เนี่ยแหละก็จะไปเที่ยวได้กับที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เจ้าวันนี้ได้ความรู้มากๆทีเดียวและทุกวันนี้ค่ะหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบคุณผู้ชม บางท่านอาจจะไม่ทราบเลยเคยเห็นแต่ในข่าวในพระราชสำนักว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานยังทรงงานในโครงการพระราชดำริอยู่ไหมคะ
ครับก็ยังทรงงานอยู่ครับ
ค่ะ
แม้แต่ท่านทรงพระประชวรประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านก็ยังทรงงานอยู่ยังทรงศึกษาติดตามในส่วนของสำนักงานกปร.ก็จะกราบบังคมทูลถวายรายงานต่างๆอยู่อย่างต่อเนื่องเสมอมาแล้วพระองค์ท่านก็ยังห่วงใยในปัญหาของประเทศในทุกๆเรื่อง
ค่ะ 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 โอ้โห
นะฮะอย่างสัก 2-3 วันนี้เห็นไหมฮะท่านเห็นข่าวไหมฮะที่พระทานพระบรมราชโองการให้ท่านนายกรัฐมนตรีเข้าเฝ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทูลถวายรายงานเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
ค่ะ
ซึ่งน้ำก็เป็นปัญหาที่เราประสบน้ำท่วมหนักมาในปี
ใช่
2554 เพราะปีนี้เรากำลังประสบความแห้งแล้งแล้วนะครับ
ค่ะ มาก
ครับแห้งแล้งมากเนี่ยฮะ
มีการแห่นางแมวกันด้วยแล้ว
ครับเริ่มแล้งกันมากขึ้นแหละเพราะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องช่วยกันดูแล การรักษาต้นน้ำเนี่ยโดยเฉพาะป่าไม้เนี่ย
ค่ะ
ผมเรียนว่าสำคัญมากถ้าเราตัดไม้ทำลายป่ากันไปหมดเนี่ยเราก็จะประสบเนี่ยพอหน้าแล้งน้ำแล้งพอหน้าฝน
ค่ะ
น้ำท่วม
อีกอย่างหนึ่งค่ะท่านเลขาค่ะประชาชนชาวไทยที่อาจจะเกิดอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านมาหลายสิบปีอาจจะยังไม่ทราบว่าหนึ่งอย่างที่ในหลวงของเราทำได้ก็คือ ฝนหลวง
ใช่ครับ
ทำได้ยังไงอะคะ
ฝนหลวงเนี่ยฮะจริงๆแล้วเนี่ยท่านเริ่มคิดตั้งแต่ปี 2498 98 ก็คือ60
ค่ะค่ะ
เกือบ 60 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ท่านเสด็จไปเยี่ยมประชาชนชาวภาคอีสานเนี่ย
ค่ะ
ท่านเห็นความแห้งแล้งความอะไรท่านก็ทรงคิดจะแก้ไขปัญหาใช่ไหมท่านเงยพระพักตร์ดูบนท้องฟ้า
ค่ะ
ท่านทรงเห็นเมฆ
ค่ะ
ท่านคิดตัวทำยังไงให้เมฆตกลงมาเป็นฝน
โอ้โหหนึ่งเดียวในโลกหรือเปล่าคะ
แล้วท่านก็คิดเลยว่าเอ๊ะทำได้ท่านเคยอ่านหนังสือทำได้
ค่ะ
ท่านก็เริ่มทดสอบทดลองทดสอบกันจนกระทั่งผมไปติดตามข้อมูลว่าฝนหลวงที่ทำได้ครั้งแรกในปี 2512 หมายความว่าทรงใช้เวลา 14 ปี
ค่ะ
14 ปีนะศึกษาทดสอบทดลองจนทำให้ฝนหลวงตกมาได้แล้วฝนหลวงนะวันนี้ก็สามารถจะช่วยพื้นที่ได้ทั่วประเทศเราเลยตั้งเป็นปัจจุบันเราจะตั้งเป็นกรมละเป็นกรมฝนหลวงอยู่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมก็ถามว่ามันปีหนึ่งช่วยพื้นที่ได้เท่าไหร่ คุณเปิ้ลรู้ไหมครับว่าปีหนึ่งสามารถช่วยพื้นที่ได้ทั้งประเทศเลยเนี่ย
โอ้โห
ได้ถึง 660 ล้านไร่
โอ้โห เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจว่านี่แหละค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไมคิงของเราในหลวงของเราได้ทรงงานหนักเพื่อประชาชนชาวไทยอย่างเรียกว่า หนักหนักมากจริงๆนะคะท่านเลขาค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ได้ความรู้มากๆทีเดียวท่านมีอะไรฝากบอกถึงประชาชนชาวไทยกับ ทั่วทั้งอเมริการวมจนถึงแคนาดาเชิญได้เลยค่ะท่าน
ครับก็อยากจะเรียนว่าในประเทศไทยนั้นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยก็กำลัง ขยายผลและก็ก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในทั่วทุกภูมิภาคแล้วก็อยากจะเรียนให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่ที่อเมริกาและแคนาดาว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงห่วงใยประชาชนคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วก็ทรงติดตามข่าวสารข้อมูลแล้วก็พระราชทานความช่วยเหลือหรือโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่องตลอดมาครับ
วันนี้ได้ความรู้มากๆต้องกราบขอบพระคุณท่านมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของประโยชน์ของประชาชนชาวไทยแล้วเรื่องประโยชน์สุขของแผ่นดินนี่แหละค่ะจากที่ดิฉันได้รับมาจากท่านเลขาธิการเนี่ยนะคะสำนักงานกปร.ค่ะจะนำมาฉายให้คุณได้ชมกันทั่วประเทศรวมไปจนถึงคนไทยที่อยู่ในสหรัฐ แคนาดาด้วยนะคะวันนี้รายการหมดแล้วล่ะค่ะต้องติดตามได้ใหม่นะคะดิฉันเปิ้ลอนามานและท่านเลขาธิการ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริคุณสุวัฒน์เทพอารักษ์ต้องล่ำลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
การใช้สบู่ที่มีความเป็นกรดด่างมากเกินไป อาจทำให้ใบหน้าแห้งขาดความชุ่มชื้น The Booster Plus เวชสำอางรูปแบบใหม่เพื่อให้การล้างหน้าของคุณสะอาดล้ำลึกเรียบเนียนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ จากส่วนผสมของธรรมชาติกว่า 30 ชนิดซึ่งเป็นหนึ่งเดียวของ The Booster Plus ทดลองด้วยตัวคุณเองวันนี้ที่ 949 201 6583 นะคะ
Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Sunlight gliding through empty space, beyond cloudy skies, remind me of your dear face and love light in your eyes.
เป็นเวลา 60 กว่าปีมาแล้ว ที่เราเห็นภาพพระเจ้าแผ่นดินของพวกเราเสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกพื้นที่ห่างไกลความเจริญ เพื่อวางรากฐานที่จะช่วยให้ประชาชนบนแผ่นดินของพระองค์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และที่นี่ก็เป็นหนึ่งในดินแดนเหล่านั้น เราต่างทราบดีว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือผู้นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ผู้คนในพื้นที่ห่างไกลในหลาย ๆ ด้าน
ปลูกที่นี่อะ
พระองค์ไม่เคยละเลย แม้แต่สิ่งเล็ก ๆ
พี่ สวัสดีค่ะพี่คะพี่ต้องการไกด์นำเที่ยวไหมคะ
สิ่งเล็กๆที่จะนำไปสู่การ
ไกด์นำเที่ยวจากไหนคะ
ในหมู่บ้านเนี้ย
พัฒนาในวันข้างหน้า
คือหนูอะเหรอ
ค่ะ
ยังเด็กอยู่เลยนะ
ค่ะ
นำพี่เที่ยวได้เลยรอบอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ไปเที่ยวที่ไหนอะคะ
ก็จะพาไปสวนแสดงหุ่นจำลองประเพณีม้งค่ะ
อ๋ออ่ะโอเคโอเคไปไป
ทางนี้เลยค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
แคนตัวนี้นี่เขาจะไว้
ได้เที่ยวกับมัคคุเทศก์ตัวจิ๋วก็สนุกดีเหมือนกัน
ในหลวงนี่ก็จะเดินข้ามเขามาเนี่ยค่ะ
โอ้
ค่ะแล้วก็คนม้งเขาก็ เริ่มปลูกลิ้นจี่อะไรพวกนี้ค่ะ
อืมแล้วในหมู่บ้านนี้มีสักกี่คนเนี่ย
ก็มีประมาณ500 กว่าคนอย่างนี้
โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะแล้วก็ทำมาค้าขายอยู่อะไรกันแถวๆนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำสวนลิ้นจี่ค่ะ
พูดเก่งงี้ใครสอนมาเนี่ย
ครูที่โรงเรียนค่ะ
แล้วโรงเรียนอยู่ไหนอะคะ
โรงเรียนอยู่ตรงนี้ค่ะ
ให้พี่ไปโรงเรียนได้ปะ
ได้ค่ะ งั้นทางนี้เลยค่ะ ในหลวงพวกหนูเรียกว่าเจ้าพ่อหลวงค่ะ
นี่เอง โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์1โรงเรียนจากแนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เข้าถึงผู้คนบนดอยสูง ท่ามกลางสภาพความเป็นอยู่ในอดีตที่รอการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน ทำไมในหลวงจึงยังทรงให้ความสำคัญกับโรงเรียนมาเป็นอันดับต้น ๆ เรื่องราวในครั้งนั้น
ปีนี้ปี 54ก็
คงย้อนไปไกลเกินกว่าที่ไกด์ตัวจิ๋วจะเล่าให้ฟังได้
40 ปีได้ไหม ค่ะ
พ่อหลวงสวัสดีค่ะ
แต่ไกด์ก็ช่วยนำทางไปพบกับคนคนหนึ่งจนได้ เด็กๆเหล่านี้ไม่ได้รู้จักพ่อหลวงในฐานะผู้ใหญ่บ้านของพวกเขาเท่านั้น
สวัสดีค่ะ
แต่ยังผูกพันกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมโรงเรียนแห่งนี้อีกด้วย
เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีโรงเรียนนี้นี่ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อจริงๆสภาพเมื่อก่อนเนี่ยบ้านนี้มีไม่กี่หลังนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่มีโรงเรียนมันมีไม่กี่หลังแล้วก็ถนนหนทางเข้ามาเนี่ยไม่มีต้องเดินเข้ามาลำบาก
จากตรงด้านหน้านี้คือเรื่อง
จากดอยสุเทพครับ
โอ้โห
จากดอยสุเทพ
คือเดินเท้าเท่านั้น
เดินเท้าเท่านั้น ก็มันยังหวาดระแวงกลัวกันอยู่เพราะว่าสื่อภาษากันไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเข้าใจคือใครเข้ามาเหมือนคนแปลกหน้าเลย
กลัว อ๋อคือสมมติว่าอยู่ๆใส่เดินดุ่มๆเข้ามานี่
ใช่ โอ้ไม่ได้เลยกลัวฮะวิ่งหนีฮะ สมัยก่อนเนี่ยคือ ความเข้าใจนะครับของคนรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าการศึกษาเนี่ย มันจะมีผลอะไรกับชาวบ้านบ้าง
อืม
กับตัวเองบ้าง
เรียนไปก็ไม่ได้มีผลอะไร
ใช่ไม่
ทำงานดีกว่าว่าอย่างนั้นแล้วสุดท้ายมามีโรงเรียนนี้ได้ยังไงอะคะ
คือ ก็สมัยก่อนเนี่ย ในหลวงท่านก็ให้ตชดครับ
อ๋อ
เป็นโรงเรียนตชด
ค่ะ
จริงๆคุณลุงคุณพ่อคุณลุงเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
คุณลุงเขาก็บอกว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาช่วยกัน คือไม่มีโรงเรียนนะเขาก็สร้างเป็นเพิงเล็กๆนะครับเป็นเพิงขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันสร้าง
อืม ทั้งคุณลุงที่ได้เห็นภาพที่ได้อุ้ยได้ช่วยสร้างด้วยเหรอคะ
นะ ช่วยสร้าง ใช่ ช่วยสร้างด้วยครับ
อ๋อ
คุณลุงก็
ยังมีคนที่เห็นภาพจำได้ตรงนั้นอยู่
ใช่ใช่ครับ
นี่ยังแบบใส่หลังอย่างงี้
ใช่ฮะ
นับจากวันที่ในหลวงเสด็จมาในครั้งนั้น ความเปลี่ยนแปลงมากมายก็เกิดขึ้นกับหมู่บ้านแห่งนี้
คุณลุงคะตอนที่ในหลวงเสด็จมาถึงที่นี่มายังไงคะ
เดินผ่านแล้วเดินเท้ามาเลยเดินเท้ามา นี่ มาเต็มนี่นะเดี๋ยว
สักประมาณสักกี่กิโลคะเราต้อง
มันใช่มาเลย โอ้ ก็ฮะจากดอยมาเทดอยสุเทพมานี่กี่กิโล
7 กิโล
7 กิโลอ่ะ
7 กิโล
7 กิโลแล้ว
ฮะ
ลุงรอรับเสด็จอยู่ท่านมีรับสั่งด้วยว่ายังไงบ้างคะ
ถ้ามันมาถึงที่นี่นะมันไอ้ในหลวงก็ถามว่า นี่จากไหนมาไหนมาใช่ไหมเล่าทุกอย่างคือ นายหลวงฟังนะนายหลวงเขาว่าเอ้ยมัน ถ้าว่าอย่างนี้นะไม่ต้องไปไหนนะคือมาอยู่นี่นะเราจะ เอาหมอมายาให้ มาถามว่า ทุกวันนี้ทาอะไรกินว่าโอ้มันก็ปูเพนมันก็พูดตรงๆให้เขาเลย
ค่ะ
นายหลวงว่าเอ้ยอย่างนี้เขาเนื่องเขาว่าขอเลิกไล่ไหม โอ้ยเลิกทำไมไม่ได้
อืม
ก็กินก็อยู่นี่นมก็อยู่นี่ทางเสร็จแล้วก็ขายเอาสตางค์นี้มาซื้อของกิน
ค่ะ มาเลี้ยงตัวว่างั้น
มาเลี้ยงตัวนะ
ค่ะ
เราทีนี้เขาว่าเอ้ยก็ ในหลวงก็ว่าอย่างนี้ก็ จะเอาเลนจีเด้อเอา ลำไยมาปลูกเอาไหมื
อ ม
ให้เลนจีลำไยก็ทดลงเนาะ
การเสด็จมาของในหลวงได้ฝากความประทับใจไว้กับพ่อหลวงยิ่งยศ อดีตผู้ใหญ่บ้านของที่นี่เช่นกัน
พระองค์ก็อยากจะให้ ชาวบ้านนะฮะเปลี่ยน เรื่องของการเกษตรนะฮะให้ไปเป็น ไปปลูกพืชตัวอื่นนะฮะทดแทนฝิ่น คือพระองค์ จะไม่ให้เลิกทันทีนะฮะ คือเพราะว่าถ้าเอา พืชตัวไหนนะฮะที่มาทดแทนนะฮะถ้ายังไม่ได้ผลนะฮะ ก็ยังไม่เลิกตัวเก่า
การเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปตามแนวทางของพระองค์ท่านนี้เองทำให้ชาวบ้านเปิดใจยอมรับในที่สุด
คนเป็นคนจะจน หรือมี รายดูดีคงมีหวังอยู่
พระองค์เอาพันธุ์ ลิ้นจี่นะฮะมาให้ชาวบ้านนะฮะ ปลูกก็ประมาณปี 2506นะฮะ แล้วในหมู่บ้านนี้ฮะเริ่มปลูกฝิ่นจริงๆนะฮะปี 2515 นะฮะ <laughs> ก็ต้องใช้ระยะเวลา นานพอสมควรนะฮะกลัว ตัวพืชตัวที่พระองค์นะฮะให้มานะฮะจะทดแทนได้นะฮะ
นอกจากพันลิ้นจี่ที่จะเป็นพื้นฐานการเกษตรแล้ว พระองค์ยังแนะนำสหกรณ์ร้านค้าเพื่อเป็นพื้นฐานการค้าขายและการท่องเที่ยวในอนาคต ซึ่งทั้งหมดนั้นจะไม่มีทางคงอยู่และต่อยอดมาถึงทุกวันนี้ได้เลย หากยังขาดอีกสิ่งหนึ่ง ที่พระองค์ก็ทรงเห็นและให้ความสำคัญไม่แพ้กัน